เรียนเสร็จก็รีบกลับบ้านเลยนะลูกอย่าไปทะเลถลายที่ไหนล่ะ
ได้ค่ะ หมวยจะรีบกลับมานะคะ
ดีมากจ้ะ
โหยมีลูกสาวนี่มันลำบากจังเลยเนาะต้องมานั่งเป็นห่วงอะไรนักหนาก็ไม่รู้ ดูอย่างลูกชายฉันสิไม่เห็นมีอะไรน่าเป็นห่วงเหมือนลูกสาวแกเลย
ถึงฉันจะมีลูกสาวหรือลูกชายฉันก็เป็นห่วงเหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อเหรอแล้วการมีลูกชายเนี่ยต้องเป็นห่วงเรื่องท้องก่อนแต่งไหมหรือว่าต้องเป็นห่วงเรื่องจะถูกผู้ชายหลอกและใจแตกไหมล่ะก็ไม่มีสรุปการมีลูกชายดีกว่ามีลูกสาวตั้งเยอะ
เออเอาที่แกสบายใจละกันฉันขี้เกียจเถียงกับคนแบบแกแล้ว
งั้นแกก็ช่วยสอนลูกสาวแกให้รักนวลสงวนตัวหน่อยนะเดี๋ยวจะท้องไม่มีพ่อ
เก็บปากของป้าไว้เตือนลูกชายป้าเหอะ
อย่าพูดแบบนั้นเลยลูก
ทำไมอ่ะแม่ ก็ดูป้าเขาพูดดิ ปากแบบนี้ไม่น่าอยู่มาถึงขนาดนี้เลย
เอาหน้าอย่าไปมีเรื่องกับคนแบบนี้เลยเอาเวลาที่อารมณ์เสียไปทำหน้าตาให้สวยๆแล้วเตรียมไปเรียนดีกว่าลูกเชื่อแม่นะ
นี่ครับ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะป้า
จ้า
เออนี่ป้า แล้วน้องหมวยเป็นไงบ้างอ่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
อ๋อตอนนี้ก็
เมื่อคืนก็เพิ่งมีผู้ชายมาส่งถึงหน้าบ้านเองไม่ใช่เหรอจ๊ะ ลูกสาวแกนี่ก็ฉลาดดีเหมือนกันเนอะเลือกเกาะเฉพาะคนที่ดูดีมีเงินซะด้วย
ลูกฉันไปทำรายงานที่หอเพื่อนมาและคนที่มาส่งลูกฉันเมื่อคืนก็เป็นเพื่อนของลูกฉันด้วย
งั้นเหรอแล้วเพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะจ๊ะ
จะผู้ชายหรือผู้หญิง สุดท้ายคนที่มาส่งก็เป็นเพื่อนเขาอยู่ดีนั่นแหละ
ใครจะไปรู้ล่ะลูกสาวแกอาจจะให้ผู้ชายมาส่งที่บ้านก็ได้
แล้วไง ลูกสาวฉันจะไปกับใครที่ไหนยังไงมันก็เรื่องของลูกสาวฉันไหม แล้วแกจะเกี่ยวอะไรด้วยเอาเวลาที่ยุ่งเรื่องชาวบ้านไปดูแลลูกชายตัวเองดีกว่าไหม
ก็ลูกชายฉันไม่มีอะไรน่ากังวลเท่าลูกสาวแกนี่
อ๋อแกก็เลยต้องมาเป็นกังวลกับลูกสาวฉันแทนงั้นเหรอ บางครั้งเนี่ยนะ คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องหัดเชื่อใจลูกของตัวเองบ้าง ทั้งตัวเราและลูกเราจะได้มีความสุขไปพร้อมๆกันแกเองก็หัดจำและนำไปใช้บ้างก็ดีนะ แล้วนี่หมวยได้ที่ฝึกงานหรือยังลูก
ได้แล้วค่ะแม่
แล้วฝึกงานที่บริษัทอะไรล่ะ
แดดฟิล์มค่ะ
โหบริษัทดังซะด้วย ลูกแม่นี่เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เป็นอะไรเหรอลูก หมวยไม่ดีใจที่ได้ฝึกงานบริษัทนี้เหรอ
หมวยดีใจค่ะ แต่ว่าหมวยกังวลเรื่องอื่นอยู่อะ
ไหนเล่าให้แม่ฟังหน่อยสิ
คือ พ่อแม่แฟนของหมวยชวนหมวยกับแม่ออกไปกินข้าววันอาทิตย์นี้อะค่ะ
นี่หมวยมีแฟนด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ขอโทษนะคะที่ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังเลย หมวยกลัวว่าแม่จะไม่เห็นด้วย ก็เลยปิดเรื่องนี้มาตลอด
แหม แม่ดูใจร้ายขนาดนั้นเลยเหรอลูก
นี่แม่โอเคจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่สิ ตอนแรกแม่ก็คิดว่าหมวยจะไม่มีใครมาจีบซะแล้ว พอได้ยินแบบเนี้ยค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อย
แม่อะ
หมวยเอาของไปครบแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ไม่น่าลืมอะไรแล้วแหละ แม่ไม่ต้องเศร้านะคะ หมวยสัญญาว่าจะกลับมาเยี่ยมแม่บ่อย
จ้า ไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ดูแลกันดีๆนะลูก
ได้ครับแม่ ผมจะดูแลหมวยให้ดีที่สุดเลยครับ
ๆ ถ้าแม่เหงาเมื่อไหร่ก็โทรมาได้ตลอดเลยนะคะ หมวยจะคุยกับแม่ให้หายเหงาเลย
ลูกสาวแต่งออกลูกชายแต่งเข้า ลูกสาวทิ้งแกไปอยู่กับผู้ชายแล้วแกต้องทนเหงาหน่อยนะพา
ป้าว่างมากเหรอคะ ถึงได้แซะเรื่องชาวบ้านเขาไปทั่ว
ก็ไม่ได้ว่างสักหน่อยฉันก็แค่เดินออกมารอรับลูกสะใภ้ที่จะมาเป็นสมาชิกใหม่เพิ่มในบ้านฉันอีกคนต่างหากล่ะ
งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับแม่
สวัสดีค่ะแม่หนูไปนะคะ
ตืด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  แม่ครับมาเล่นกับหลานบ้างสิแม่อยากมีหลานไม่ใช่หรอ
ใช่แม่อยากมีหลานก็จริงแต่อยากมีหลานผู้ชายไม่ใช่หลานผู้หญิงแบบนี้
แม่คะ ไม่ว่าหลานจะเป็นเพศอะไร สุดท้ายก็เป็นหลานแม่อยู่ดีนะคะ
เธอไม่ได้ยินฉันพูดหรือไงฉันต้องการหลานผู้ชายไม่ใช่หลานผู้หญิงพอมันโตขึ้นต้องมานั่งห่วงนั่นห่วงนี่อีกเป็นภาระชะมัด
เกินไปหน่อยนะคะแม่ เด็กคนนี้ก็เป็นลูกชายกับไอซ์นะคะ
แล้วไงแล้วมันใช่หลานผู้ชายไหมล่ะ
ได้ค่ะจะเอาแบบนี้ใช่ไหมคะงั้นทรายกับลูกจะไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้ว
ทราย ใจเย็นก่อนสิเดี๋ยวเราค่อย
ใจเย็นแม่ของไอพูดกับลูกของเราแบบนี้ไอจะให้ทรายใจเย็นอีกเหรอ ตั้งแต่แม่รู้ว่าทรายมีลูกผู้หญิงแม่ก็ไม่เคยสนใจทรายกับลูกอีกเลย ทรายอดทนมาตลอด นึกว่าแม่จะเปิดใจบ้างเหมือนนับวันแม่ยิ่งเกลียดลูกของเรา
ถ้าทรายไปแล้วไอจะอยู่กับใครอ่ะ
ไอก็เลือกเอาเองสิ
ทราย ทราย แม่ครับผมบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าพูดแบบนี้ต่อหน้าทราย
ก็แม่อยากได้หลานผู้ชายนี่ไอไม่เข้าใจหรือไง
แม่เลิกยึดติดกับเรื่องแบบนี้ได้ไหมแม่เห็นหรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ
แล้วนี่แกจะเอายังไงจะอยู่กับแม่ที่นี่หรือจะไปอยู่กับลูกเมียของแก
ไอขอโทษครับแม่ ไอต้องเลือกลูกของไอจริงๆ ไอไม่อยากให้ลูกของไอเห็นแม่กับทรายทะเลาะกันทุกวันจนเป็นเด็กมีปม เอาไว้ว่าไอจะมาเยี่ยมนะครับ
อ้าวแตนนี่ลูกแกไม่อยู่บ้านเหรอ ช่วงนี้ฉันเห็นแกเศร้าๆอ่ะเป็นอะไรหรือเปล่า
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ
อย่างแรกเลยนะ แกต้องลดอีโก้ของตัวเองลงก่อนแล้วค่อยโทรไปขอโทษไอซ์กับลูกสะใภ้ของแก ถ้าแกอยากปรึกษาอะไรก็ไปหาฉันได้นะ ฉันไปก่อนละ
พา ฉันขอบใจแกมากนะที่อุตส่าห์พูดเตือนสติฉัน ทั้งๆที่ฉันทำเรื่องแย่ๆกับแกและลูกสาวไว้ซะเยอะ ฉันเองก็ต้องขอโทษเรื่องที่ผ่านมาด้วยนะ
ดีแล้วที่สำนึกได้ ฉันให้อภัยนะ
แม่ต้องขอโทษทั้งไอซ์และทรายด้วยนะที่พูดอะไรแย่ๆออกไปแบบนั้น แม่ผิดไปแล้ว แม่ไม่มีอะไรแก้ตัวจริงๆ
ไม่เป็นไรครับแม่ แค่แม่คิดได้ ไอก็ดีใจแล้ว
หนูเองก็ให้อภัยแม่ค่ะ
แม่ขอบใจเราทั้งคู่นะที่ให้โอกาสแม่อยู่
แม่ครับ ตอนนี้แม่พร้อมจะเล่นกับหลานหรือยังครับ
ได้สิแม่พร้อมแล้ว ไหนขอคุณย่าอุ้มหน่อยสิ ที่จริงแล้วหลานของฉันก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย
จ้า แกพูดมาจะครบ100 รอบแล้วเนี่ย
ขยันนับซะด้วย พา ฉันต้องขอบใจแกอีกครั้งนะที่แกพูดเตือนสติฉัน ถ้าไม่มีแกในวันนั้นฉันก็คงกลายเป็นคนแก่ที่ไม่มีลูกหลานมาเยี่ยมแน่เลย
อืมไม่เป็นไรเลย
แม่กับป้าแตนจะทานอะไรไหมคะ เดี๋ยวหมวยสั่งมาให้
ลูกสั่งอะไรมาแม่ก็กินแบบนั้นแหละ
ป้าก็เหมือนกันจ้ะ
โอเคค่ะ
หมวย ป้าต้องขอโทษหมวยด้วยนะที่เมื่อก่อนป้าพูดไม่ค่อยดีกับหมวย
ไม่เป็นไรค่ะป้าแตน หมวยให้อภัย ตอนนี้ป้าแตนก็เปลี่ยนตัวเองแล้วด้วย หมวยไม่ได้คิดอะไรแล้วค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะหมวย
ป้าแตนเอาหลานมาเล่นกับหมวยบ่อยๆได้ไหมคะ หลานป้าแตนน่ารักมาก
ได้สิถ้าหมวยกลับมาบ้านก็แวะมาเล่นที่บ้านป้าได้นะ
หมวยก็รีบมีหลานให้แม่ได้แล้วแม่ก็อยากอุ้มหลานเหมือนกันนะ
แม่รอได้เลยครับ ไม่เกินปีนี้แน่นอน เนาะเดี๋ยวหาน้องให้เนาะ